สวัสดีจ้า พี่ลุงเพิ่มทรัพย์ฟาร์มนะจ๊ะ มื้อนี้ก็พามาเบิงสาวน้อยวัยหย่านมนะจ๊ะ เปิดแบ่งด้วยจ้า สนใจก็เข้ามาเลือกมาชมกันได้เด้อจ้า ราคาจับต้องได้เด้อจ้า ฟาร์มเปิดเฉพาะวันอาทิตย์เด้อจ้า พี่น้องท่านใดสิมาก็ขอให้มาวันอาทิตย์เด้อจ้า ฟาร์มตั้งอยู่ที่ อำเภอเมือง จังหวัดสกลนครนะจ๊ะ เบอร์โทรศัพท์ 0933432589 โทรมาก่อนก็ได้เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้พี่ลุงก็ฝากไว้แค่นี้เนาะจ้า สวัสดีจ้า